สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย พี่น้องที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องจ๋า เบิ่งป้ายใหญ่ๆ ติละจ๋า ป้ายใหญ่ๆ พระเอกใหญ่ไหมไทยหัวใจศิลป์ มาฮอดบ้านแฮดแล้วบาดนี้ แม่ยายจื้นก็ว่าสิมาหาอ้ายไหมไทย อ้ายฮักอ้ายแพง คนเคยฮู้จักกัน อยู่นำกันมาตั้งแต่หลายฟ้าหลายปีพี่น้อง แม่ยายจื้นก็ได้ผ่านมาทางนี้ แวะเล่นนำอ้ายไหมไทยก่อนนะ เพิ่นสิอยู่บ้านบ่ คุยมา โทรมาถามตั้งแต่มื้อเช้านี่ คุณต๋อง ผู้ขับรถเพิ่นนั่นล่ะ เป็นผู้รับ กำลังงัวเงียงัวเงียอยู่ว่ามาโลดมาโลดว่าซั่น มาเลย บ่ไปไสดอกว่าซั่น แต่ว่าสวยออกมาแล้ว เพิ่นสิอยู่บ้านบ่ พี่น้องเหลียวไปเห็นหลังคาอยู่พู้น ไกลๆ พู้น นั่นล่ะคืออาณาจักรไหมไทยหัวใจศิลป์ <laughs> ดีอกดีใจพี่น้อง 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ จั่งเห็นองค์มายามมังเขาคือเรา จั่งเห็นเจ้าดอกเทียเดียว ดอกกระเจียวกระจนแหล่ จั่งถือแพดออกมาใหม่ อ้ายเอ้ย อยู่จั่งใด กินจั่งใด น้องมาหาแล้วเจ้า เดี๋ยวนี้อยู่บ่น้อ อยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว นี่คือ โดมยักษ์หรือโดมใหญ่ไหมไทย อ้ายไหมไทย ตื่นไปบูป่านนี่ ได้ยินข่าวว่าน้องสิมาหา ได้หยังสู่กินน้อ ว่าสิมากินข้าวสวยมื้อนี้ สิหาคลิปนำลาว ให้ลาวได้เว้าได้จาได้คุย พอได้พักผ่อนแหน่จักหน่อย หลังจากนั้นแม่ยายจื้นก็สิเดินทางไปทางสารคาม นี่ล่ะพี่น้อง บ้านหลังใหญ่ไหมไทยหัวใจศิลป์ พู้นนะ เอ้ย คือบ่เปิดประตู โอ้ เปิดอยู่ตัวนี้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบ้ย ว่ามันสิออกรบทางใดบุ มีฮอดกระบอง <laughs> ยืนตากแดดจนหน้าเหี่ยว <laughs> วิโควิด <laughs> ห้ามเข้า <laughs> ห้ามกะซ่างเด้อ ข้อยได้มาฮอดแล้ว ข้อยบ่มีดอกโควิด เอาติละพี่น้อง มาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้ว บาดนี้คือมิดมี คือมิดอัด ปองลี่ เจ้านั่นไปอยู่ไสเฮ้ย พวนน่ะ พี่น้องเอ้ย เท่ละวะตี คักละวะตี เท่ละวะตี วะตี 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 ไปไสกันเมิด คือมิดมีแท้ ไปพี่น้อง แม่ยายจื้นสิพาไปลุยอาณาจักรของอ้ายไหมไทย อยู่จังใด ไปจังใด ไปไสกันเบิด ได้ยินแต่เสียง โอ้ มาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้ว หมู่เจ้าดอกไปไส ไปจังใดน้อจ้า สวัสดีจ้า อ้ายข่อยอยู่บ่ เออ ทางหลังพุ้นบ่ อยู่ทางหลังพี่น้อง เดี๋ยวแม่ยายจื้นสิพาลุย นอนตื่นไปบุนี่ นอนตื่นไป โอ้ย คนอีหยังมานอนได้นอนดี นอนคักนอนแน่จนสิเที่ยงแล้ว ฮู้จักบ่ น้องหิวข้าว ไปพี่น้อง ลุยตัว อยู่หม่องใดแก่ใด ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้เฮียนี่ไปไสมิดมี ไปไสเบิด คือมิดแท้ มิดแท้ มิดว่าแท้ ล็อกบ่นี่ โอ้ย ล็อกตัวนี่ พี่น้องเอ้ย มาแล้วก็หาบ่เห็น จักอยู่หม่องใดบุ ย่างเลาะย่างวนบ่น่ะ ฮอดแตะมันหม่องสิย่าง มีตายแตะรถ รถอีหยังซ้ำมาหลายโพดหลายโพ พุ้นน่ะ รถส่วนตัวเพิ่น ฮะ พี่น้อง อยากให้เลาะก็สิเลาะ ไสบุ เป็นจังซั่น พาเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเบิ่งอาณาจักรของเพิ่น โอ้ย หาตัวพี่น้อง หาตัว เดี๋ยวโทรหาซะก่อน เพิ่นสิอยู่ไส โทรเบิ่งก่อนพี่น้อง เพิ่นสิอยู่บ่หรือจังใด
กลับ Welcome to call back service.
ฮะ อีหยังคือเป็นจังซั่นบาดนี้ เอาไม้เบิ่งดู
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
โทรเบอร์ใหม่ก็ได้ของไอ้ตองนี่แหละ เออติดละบาดนี่
ครับผม
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
ผมอยู่กาฬสินธุ์ไปแล้วอยู่ในเมืองไปแล้วฮอดแล้วติ
ฮอดแล้วเด้พอดีพอดีลุงโนดเรามีธุระก็เลยบ่ได้อยู่นำเราโดน
เอาเตี้ยเอาเตี้ย อ๋อผมอยู่ในเมืองไปแล้วท่านออกไป
ไอ้ไหมก็บ่ไอ้ไหมเราบ่เปิดโทรศัพท์วะ
เดี๋ยวโทร เออเดี๋ยวโทรหาเราที่แถวๆนั้นแหละ
เออเอาลองโทรเบิ่ง
โอเคครับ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 
นั่นล่ะพี่น้องบ่ได้มี เบอร์หนึ่งก็ต้องเอาเบอร์หนึ่งคือกันแล้ววะต้องได้หูต้องได้เห็นต้องได้พ้อละมื้อนี้อ้ายข่อย พี่น้องคอยติดตามชม นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยแม่จืนมาพ่อ มาว่าสิมาหาไม้อันไม้ไทย
เออ
บ่พ่อเรานอนอยู่ก็เลยมานั่งคุยกันกับเฒ่าแม่ เว้าเรื่อง เบาหวานแน่เว้าเรื่องสุขภาพแน่
สารทุกข์
หูก็บ่ดีที่แม่เด้
เออ
หูข้างใดบ่ได้ยิน
นี่
โอ้
มันหัวแต่เป็นอัน เรียนนี่ล่ะ
เออ
อันบ่ได้เฮ็ด มัน บ่ได้เฮ็ดหยังในยามกลางเว็นก็อัน หาต้อยอัน ยุงแมงมุมแหน่
เออห้างหนอกห้างนกอยู่นี่แหละจิ
ยุงแมงมุม
โอ้
ยังไง
เออ
บัดมานั่งแล้วว่าดัง นิ่งโลด
ห่วย
อุ้ย
<laughs>
แล้วไตออดหยอดว่านี่แหม
จักมือแล้วหรือจังโดนไปนี่
โอ้ยได้ครึ่งเดือนแล้ว
บ่จะดังมิ่งเนี่ย
เออ
โอ
หลุด้บ่ขึ้น
อีหยังก็เขาเจ้าว่า น้ำในหู น้ำในหูมีบ่เขาเอิ้น
น้ำเข้าหู
บ่ น้ำ เขาเอิ้นน้ำหูเฮาน้ำหล่อเลี้ยงเฮาหูเฮานี่
หล่อเลี้ยงเฮา
เป็นจังซั่นเด้
มันขาดสิ
มันขาดมันบ่มี
อันบัดยามหาวนอนจังซี่ กัด ว่าเด้
เออ
กับเอี่ยม
แต่ว่าก็ขึ้นมาอยู่ ว่ามันเยื่อหูมีปัญหาบ่ยาย
ขึ้นมาเป็นอัน
ปกติ
ดังยิ่งยิ่งนี่แล้ว
โอ้แต่ว่า
มันบ่ปกติคันเฮาหาวสิมันปกติ
อื้อเลย อื้อเลยบ่เดี๋ยวนี้
เออ
โอ้
คันแม่นบ่มีข้างนี้ฟังแม่นบ่ได้ยินวัน
เออ จักปีแล้วอายุน่ะ
74 75
โอ้
74 สิเต็มอันวันที่ 9 นี่
อีแม่ 78
นี่ เราก็อายุยืนอยู่เนาะ เราแข็งแรงอยู่บ่ล่ะ
แข็งแรง คันบ่เป็นตาอยู่ก็ไปพู้นแล้ว หาซิดเบ็ดนำคลองนำห้วยเสย ยาย มักจังซั่น สิไปหาเราอยู่บัดสิเมือ
เรามักจังซั่น
มักจังซั่น
เออ เราอยู่ซื่อบ่ได้
บ่ ยามมื้อเช้าก็ลุกขึ้นไปหาโหดบักพริก โหดอีหยังอยู่นำสวนเพิ่นนั่นน่ะ
โอ้ เราแข็งแรงอยู่
แข็งแรงก็ยังว่า
เราอยู่ไสนี่
บ้านโนนหวาย หนองวัวซอ
โอ้ อยู่หนองวัวซอ
ครับ นั่นว่าบัดสิเมือสิแวะไปหาเราอยู่
เจ้าของไปอยู่ไสหั่น
ผมอยู่อำเภอเพ็ญพุ้นน่ะ ไปอยู่นำเมีย
โอ้ ไปอยู่นำเมีย
ครับ ก็เลยพู้นมา เนี่ย ก็สิได้มาทั้งพี้กับ
ผู้เฒ่านี่อยู่อันอุดรหนองวัวซอนี่
แม่น ครับ ผมก็อำเภอเพ็ญอุดรคือกันแหละ แต่คนละฟากทาง คนละฟากอุดร คนละฝั่ง
คนละฝั่ง
ครับ
พ่อยัง
พุ้นละแถวนามังพุ้นละ
พ่อ
พ่อไปแล้ว ไปแต่หลายปีแล้วล่ะ หังบ่กลับคืนมาจักเทื่อ
โอ้ย เราบ่กลับเลย
คิดฮอดอยู่ แต่ว่าหังบ่มาหาลูก ลูกก็ไปหาก็บ่ได้
จักสิไปหาหม่องใดสิ
เออ จักสิไปหาหม่องใด เอา พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน บอกจ๋าพาที่กับคุณแม่เพิ่น เออ ว่าสิมาหาอ้าย เออ บ่พ้ออีแม่ก็เลยสินั่งคุยกัน สัพเพเหระ เออ อย่าถืออย่าสาคำเว้าคำจา หาลางเทื่อคิดฮอดกันจั่งได้มาหากัน เพิ่นว่าหมากและพลูของสู่กันเคี้ยว ข้าวและน้ำของสู่กันกินเนาะแม่เนาะ เออ ต่างไปพุ้นกินปลามาพี้กินข้าว จั่งได้มาพบพ้อ มันสิไกลอยู่ไสกันยังมาพ้อกัน คือเฮ็ดหยังบัดนี้
เออ
เฮ็ดหยังบัดนี้
สิเคี้ยวหมากตัว
อีหยังจะถือมาองค์หนึ่งหั่นน่ะ
ใช่ สีเสียด
ป๊าด เปียกไหมตัวนั้นน่ะ
เปียกไหม
วันนี้ผ่านว่ากินข้าวบ่แซ่บ กินข้าวแข็งกะติ
มันบ่แม่น มันบ่คือกัน มีแต่ว่าจั่งซั่นล่ะ
จั่งใดจะว่าบ่คือกัน เอามันแข็งก็ข้าวบ่ได้คือสิกินได้นั่น
ข้าวเฮานี่ เฮาได้ยำ
มันเป็นหยังคือว่าข้าวแข็งบ่แซ่บคือว่าซั่น บัดไม้แข็งๆ คือยำได้
อันหมากนี่ อันมันบ่เป็นจั่งซั่น
เออ
เออ หมากนี่เฮาก็ตำ เออ แม่นบ่ตำเฮาก็อันอมไว้
เออ
มันอ่อน เออ แล้วก็ยำไปเรื่อยๆ นะ
นั่นแล้ว เออ เอา
เออ เอา แดง
ซั่นละ พี่น้อง ผู้เฒ่าเนาะ
คันมันบ่แดงนี่ก็กิคายถิ่ม
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเนาะ
เออ ผู้เฒ่า โอ้ย กะตามอ่ะ เต็มข้อรอดจักมันหยังต่อหยัง
อยู่ก้นกะต่าสิบ่มีเงินเหรียญอยู่ติเด้อ
บ่ บ่ เงินบ่ใส่ เงินบ่ใส่ มันค้นหายาก
เหรียญก้นตา
เออ ตะกี้แม่นอยู่ ถิ่มปอกใส่โลด เดี๋ยวนี้บ่ถิ่มใส่จักเทื่อดอก
กินฮอดภูฮอดเขาพุ้นนี่พี่น้อง บ่แม่นธรรมดา
ฮอดภูเขาโลกา
พุ้นน่ะ ยำภูยำ เอ้ย เอา เอาไว้ส่ำนี้จั่งพบพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมเด้อ อย่าข้ามโฆษณา ฝากไว้แน่กับกาแฟเสดิร์ด กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟไม่มีน้ำตาล ทานแล้วไม่อ้วน หรือว่าเป็นกาแฟสมุนไพร 29 ชนิดให้พี่น้องได้กินได้ดื่มกัน ผู้ใดเป็นคอกาแฟเนาะ สั่งซื้อได้นำแม่ยายจื้น หมายเลขโทรศัพท์ 0828505759 0828505759 เด้อ ช่วงนี้โปรโมชั่น 3 กล่อง พร้อมค่าส่ง 1,100 บาท ได้แก้วกาแฟเสดิร์ดไปหนึ่งชุด พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณ ร่ำรวยสุผู้สุคน ถูกหวยรวยลอตเตอรี่ สาธุ เป็นยังบุญ สวัสดีจ้า
<laughs>